สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ
คลิปนี้
ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม
record ไว้เป็นสถิติ ความกระจอกงอกง่อยของ
บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อยโปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ
เฮียแบรดฟีเดลนะอดีตมือโกของลิเวอร์พูลนะ นี่นะผมคุมแบล็กเบิร์นนะ โดนฟูลแลมอัดไป 4-1 นะ แล้วดู เฮียแบรดนะแบรดฟีเดล
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด
เรตติ้งจบที่ 2 นะ
ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT มากมายสั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย
ฟูลแลมยิงไป 4 นะฮะ มาดู match stat นะ เข้ากรอบ 4 นะครับผมเป็นประตู 4 ลูกเลย
สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด
โอ้แบรดฟีเดลผม
หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ 24 ชั่วโมงก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
ทำอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอา R ออกนะเป็น BAD เป็นแบดอย่างเดียวนะฮะฟีเดลก็เปลี่ยนเป็น FAIL fail <laughs> bad fail ความล้มเหลวระยำตำบอลอะไรอย่างงี้ โอ้ แบดฟีเดล เละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะ และรูปเกมนี่ โอ้โห แบบแทบจะเป็นต่อเลยนะดู โอ้โห
สวัสดีครับ
แต่
ผมเป็นงาน
ให้เกมลุกแบกอย่างเดียวไม่ไหวนะแบดฟีเดลไม่
ลองศูนย์หน้าชาว Ivory Coast นะ
ช่วยเลย
ตัวนี้เป็นตัว
เหมือนยืนหาว
Original Data ที่แก้ไขบั๊กแล้วนะครับเป็นศูนย์หน้าชาว Ivory Coast
ปล่อยให้ยิงเข้าแล้วก็เก็บเป็นสถิติเล็กๆน้อยๆ แบบสั้นๆนะที่
1ใน 3 ตัวที่ผมทำการทดลองล่าสุดนะฮะ
นานๆที่จะเจอ ลูกทีมตัวเองที่เป็น GK เล่นเรตติ้งได้
ตัวที่ 2 ของ Ivory Coast นะ ตัวที่ 3 จะเป็นใคร
ง่อยขนาดนี้นะ
ติดตามในคลิปหน้านะครับผม
แทบจะน้อยครั้งมากๆที่จะเจอเรตติ้ง
นี่คือโบนาเวนเต้
2 ต่ำสุดผมเจอแค่ 3 นะฮะ
อารูนะครับผม
เจอแค่ 3 กับ 4 นะครับ
จริงๆก็เชิงศูนย์หน้าเป็น
ก็ต่ำสุดแล้วนะโหนี่เจอ 2 ดีไม่เจอ
มิดฟิลด์
1 โหจะเจอ 1 เดี๋ยวค่อยกลับมา
ลุก
record อีกนะ
forward นะฮะ
ก็
ตัวเติมเกมลุกนะฮะ
trick เล็กๆน้อยๆนะถ้ามีนักเตะที่เล่นเรตติ้งต่ำๆหรือไม่ดีนะฮะ
ก็ ผมลองให้ไปยืนหน้าเป้าหน้าเดี่ยวนะครับ ด้วยการใช้แผนเดิมนะฮะที่ทดลอง
ถ้าเรตติ้ง 5 ให้ตักเตือนไปก่อนนะครับผมให้ตักเตือนไป
ใน live save นะก็คือแผนนี้นะฮะ
ก่อนนะก็เข้าไปชื่อนักเตะครับเข้าไปชื่อ
โย 13231 นะครับ
นักเตะแล้วกด action นะฮะแล้วกด discipline player นะครับก็
ก็จะได้รู้ไปเลยว่าแผนเนี่ย ตัวไหนอ่ะเล่นดีไม่ดีบ้างนะก็
เลือก poor performance นะฮะแล้วก็ official warning นะครับผม
เลยไม่เปลี่ยนแผนนะครับได้ ร่วมไปเลยนะครับ
อันนี้แนะนำเป็นเรตติ้งที่ตกไปที่ 5 นะ
ผมเลือกคุมเฟยนอร์ด
ถ้าเรตติ้ง 4 ให้
โดยตรงเลยนะครับผมที่จะใช้งานการูเลยเพราะว่าไม่อยากจะ ทีมอื่นแล้ว
ตัดเขาเรียกว่าหักเงิน
ซื้อการูไปใช้นะครับ
1 week เลยครับ
มาดูผลงานเฟเยนอร์ดก่อนนะฮะผม
ได้เลยนะฮะแต่ถ้าเรตติ้ง3ลงไปนะ 2 1 ลงไปนะ
ฤดูกาลแรกฤดูกาลนี้นะฮะ
2 week ไปเลยนะครับปรับเงิน2 week ไปเลยนะฮะแต่ว่าดูดีๆนะ
เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับผมเข้าชิงแชมป์ลีกนะครับแต่
ว่านักเตะตัวนั้นของเราเนี่ยเป็นนักเตะที่
พลาดนะไปแพ้บาเยิร์น
มีชื่อเสียงแล้วแบบเป็นนักเตะ
โทษทีเข้าชิงแชมเปี้ยนลีก
นักเตะขวัญใจมหาชนของทีมหรือเปล่านะบางตัวนักเตะ
นี่นะฮะ โทษทีชิงกับดอร์ทมุนด์นะฮะ
มี อารมณ์ส่วนตัวรุนแรงแล้วก็แค่ตักเตือนก็
พลาดแพ้ดอร์ทมุนด์นะฮะ 2-1 นะครับ โดนโลซินสกี้ นะฮะยิง
feel unfair แล้วก็ unhappy ได้แล้วนะ
พิเศษนะฮะในนาทีที่ 92 ก็จบเลยนะแพ้ไปนะครับ
ก็เลือกดูดีๆนะผมปรับไปแล้วนะเรียบร้อยนะ
10 นาทีเสมอกันอยู่
แบทฟีเดลนะ
1-1 นะครับ
เดี๋ยวไปดู ข่าวในการปรับนะครับผมปรับไป2 สัปดาห์นะครับ
น่าเสียดายนะก็ ลูกเกมก็ พอสู้ได้นิดหน่อยนะ
ไม่แน่ใจว่าจะ
อารูก็ยิงด้วยนะครับผมยิงเกมก่อนเลยนะฮะ
เจอหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า
แต่เสียดายแพ้ไปนะดัชคัพได้แชมป์นะด้วยการชนะฮิโรวีน
ผมเล่นไปสักพักแล้ว
3-0 นะครับ แล้วก็การูก็ยิงเหมือนกันนะฮะ
นี่นะฮะ
ส่วน
นี่นะ
ดัชพรีเมียร์ดิวิชั่น นะ
Brad Friedel has escaped the fine for his poor performance without comment นะ
ได้แชมป์ด้วยการชนะ 26 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับยิงไปถึง 120 ประตู
ก็คือ ยอมรับการ
เสียไป 37 ประตูยิงเยอะมากๆเลยนะครับ
ปรับเงิน 2 สัปดาห์นะครับ
ไม่แน่ใจว่าลีกดัชเนี่ย
โอ้โหไม่ยอมรับก็บ้าแล้วครับเรตติ้ง 2 ขนาดนั้น
เล่นง่ายหรือเปล่าแต่
โอ้โห
ดูนะเสมอ 5 แพ้ 3 ก็ไม่ได้ว่าง่ายขนาดนั้นนะครับผม
ก็ ไม่มีแล้วแค่นี้คลิปนี้เป็นการ
อาจจะ
record ไว้ดูเล่นๆส่วนตัวแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่า
ยิงง่ายในทีมที่ลองบอลมากกว่านะแต่ลองบอลบางทีมก็โดนเหมือนกันนะ
นักเตะตัวเองที่คุมเนี่ย เล่นได้ห่วยกันแล้ว
ทีมกลางตารางทีมท้ายตาราง
ขออุทานคำว่าห่วยแตกจริงๆนะ
ยาเสมอมา
โอ้ขอบคุณที่ติดตามคลิปสั้นๆนี้นะครับผม
นะ บางครั้งบางเกมนะครับผม
รอบหน้าจะเป็นการแนะนำตัวนักเตะใหม่ๆนะฝากติดตามด้วยนะครับ
ผลงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
โบนาเวนตูเล่กาลูนะครับได้เรตติ้งสูงสุดของ
ขอให้สนุกกันเล่นเกม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดี ค รับ
Dutch Premier Division ด้วยครับด้วยการ จบเรตติ้ง